หน้าอย่าเตียนตะกอห้าขออ่างตรงเวลาสามเชืออแต่เล่นนอกอยเด้ชนะรอบนี้นะเ็นเขาบรร่ายเลย,ยแต่ทุ่น,นตึ้นน่าจะได้กำไรด้ยได้บาร่าทุ่นขึ้น,น,นสมเชือ าด้สามสามสามไปจนชีชนะวะเเสเชสได้บญาน่อยสนูกไปจนชีชนะมันนะ่ไมัวกแม่เนี่มันขึ้นี่อันเปลี่ยนตัวยกเนี่ยอันแปะนานมากเนี่ อเออเสร็จตอนนัวไหนเป๊ะจุดก้อนหน่อยทางที่สามไปหน้าหน่ยแตกเสิร์ฟไปนี่มิตะจีมันเสิร์ฟไปนี่แต่มันสเสิร์ฟหาตัวช่วงเลยแตกอย่างเดียวยมาเมื่อน,นี้ใส่มวยใหม่ได้ก้มเปิดบูาอาเออลูกจิมุบดบินเลยก้มไปเปิดได้อยู่แต่ลูกสเสิร์ฟก็บ,บุคให้เสียบในได สก่อน้เสร์ฟทั้งผู้กองเจนุเสิร์ฟตนิดเอานิดออกบัดมอเนียบัดเส์ฟดีเด้บอนมิตรจีแต่มิตยกอย่างเดียวโอ้ยโอ้โอ้ 木好好来，兄弟，你这里。